สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ วันนี้ก็อาหารจากพัทยามาถึงสุรินทร์แล้วนะคะ อาหารของน้องมุกนะคะ เป็นต้นสับปะรดนะคะ ที่เราสั่งมานะคะ ได้คะแนนจากแม่ๆนะที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องช้างนะได้นะต้นสับปะรดมานะคะ กำลังลงเลยนะคะ วันนี้ก็นะมาถึงประมาณเที่ยงนะ พ่อควานก็กำลังเข็นไปให้น้องทานเนาะนะคะ เพราะว่าเข้าไปทางบ้านเราไม่ได้ เพราะว่าทางค่อนข้างแคบเนาะนะคะ ก็นี่นะเข้าไปไม่ได้นะต้องเอา เดี๋ยวเอารถนะรถกระบะมาใส่ไปนะไปไปไว้ที่ร่มนะคะ กองใหญ่โตเลย อันนี้สับปะรดก็นะจะได้ทานแล้วนะ น้องมุกดีใจอยู่นู่นนะ น้องมุกตื่นเต้นนะจะได้ทานแล้วนะคะ ก็ต้นสับปะรดนี่ก็มาจากพัทยาเลยนะคะ เรา เราสั่งมาจากพัทยาเนาะนะคะ เพราะว่าน้องมุกค่อนข้างทานดีกว่านะคะ แล้วก็นะจะ ไปหานะคะ เมื่อเช้าก็วิ่งไปหาไปถามแปลงหญ้ามานะคะ ถามแปลงหญ้ามาก็ นะคะ ก็ตกลงกันอยู่นะ ยังตกลงกันอยู่ว่านะคะ ราคาประมาณเท่าไหร่เนาะนะคะ ส่วนตอนนี้ก็ทานต้นสับปะรดรอไปก่อน ต้นสับปะรดแล้วก็ต้นกล้วยรอไปก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็ต้นสับปะรดของน้องมุกก็ประมาณนี้นะคะ จะสั่งมาทีละประมาณนี้นะ เพราะว่าสั่งเยอะกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวกินไม่ทันเดี๋ยวเน่านะคะ เดี๋ยวตอนนะตอน เช้าเช้าเนาะนะคะ เราก็จะทำการเข็นนะ เข็นไปเก็บไว้ที่ร่มนะคะ ก็เข็นไปให้ทานก่อนนะ มาสดๆใหม่ๆเลย <laughs> มาจากไร่สดๆใหม่ๆนะคะ ตัดขึ้นแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็มาเลยเนาะ
ครับผม ยัง แปะโป้ไว้ก่อนครับปอปอไว้ก่อน
แปะปะปอ <laughs> ปอปอไว้ก่อนนะ
ปอปอของพ่อวัด โอ้ลืมลืม
เดี๋ยวไปเก็บก่อน
แปะโป้ไว้ก่อนครับผม อาทิตย์หน้า จ่ายเขา ต่อมาไม่ได้แคบครับผม
แคบนะคะ ไปเลย
ใจดีใจดีใจ
โอ้ดีใจแล้วนะ ดีใจ ดีใจนะ
ใจเลย ดีใจไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดิ้นใหญ่เลยนะคะ ดิ้นใหญ่เลย ดิ้นใหญ่เลยนะคะ โอ้ย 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 ตาย โอ้ย ตาย โอ้ย ตาย หิวแล้ว โอ้ย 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 โอ้ย
ดีใจดีใจได้กินสับปะรดดีใจไอ้กินสับปะรดสองวันแล้วสามวันแล้วกินสับปะรดแล้ว
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดีใจ
โอ้ย ดีใจไหม ดีใจไหม
ดีใจไหมครับดีใจไหมครับเฮ้ยเฮ้ยดีใจไหมครับ เดี๋ยว
ไหนไม่มีเสียง เออ เอ้ย เอ้ย ดีใจใหญ่เลยนะคะ ได้ทานต้นสับปะรดแล้วนะคะ อาหารมาจาก นะคะ มาจากพัทยาเลย <laughs> มาจากพัทยาเลยนะคะ มันเดินทางมาไกล
เก็บขยะเลยนะครับ
อร่อย อร่อยนะ อร่อย ก็ตีเอาเศษฝุ่นเศษอันเศษแมลงเศษฝุ่นเศษอะไรออก แล้วก็ใส่ปากเลย อร่อยน่าดู นะคะ อ่าหาหา หาหาอะไร หาลูกสับปะรดนะคะ <laughs> หาลูกสับปะรดนะคะ เผื่อว่าจะมีแต่ไม่มีนะคะ ไม่มี <laughs> ไม่มีติดมาเลย อ่า ก็ได้ทานแล้วนะคะได้ความเมตตาจากทุกท่านนะคะ ได้รวมเมตตาผลไม้ออนไลน์นะคะ ให้กับน้องมุกนะคะ ได้มีคะแนนนะไปซื้อต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็นะคะซื้อแปลงหญ้าเนาะแต่แต่แต่ยังไม่ได้เนาะ แปลงหญ้ายังไม่ได้กันนะ ก็นะฝากทุกท่านนะเข้ามาให้กำลังใจน้องได้นะคะสำหรับท่านใดนะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็เร็วสวัสดีค่ะ เออโอ้ยค่ะ ไปแล้วนะคะ